ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคการ solo rank นะครับผม เล่นยังไงให้ชนะ หลายคนอาจเจอปัญหานะครับ เล่นแล้วทีมไม่ส่งทีมไม่อะไรนะครับผม วันนี้ผมมีวิธีการแก้ปัญหาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ rank ตัวหลักสำคัญ ไอ วี นะครับผม ผมจะมาบอกเทคนิคการ solo rank นะครับ ดูคลิปนี้ก็แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม การเล่น solo rank นะครับ ส่วนใหญ่ทีมแล้วจะไม่ค่อยเล่น center นะครับ เราก็ช่วยทีมเล่น center นะครับ จะมีโอกาสชนะมากขึ้นนะ ถ้าเราเอาตัว shoot เอาตัวอะไรไปอย่างเดียวนะครับ เราก็จะไม่มีตัว rebound แทบจะ rebound ไม่ได้เลยครับผม ยิ่งบอลอยู่ฝั่งเราเยอะ ยิ่งมีโอกาสชนะนะ อันนี้ผมก็เล่นของเจ้าตัวอาคางินะครับ ตอนนี้ทีมเขาก็น่าจะเป็นซากุระงินะครับ ที่ต้องแข่งกับผม ตอนเราเล่น solo rank เราพยายามอย่าห่วงบอลนะครับ พยายามกระโดดแย่งบอลตอนแรกให้ได้นะครับ ให้เราไปรอวงในแล้วกด skill สองรอได้นะครับ มันจะเป็นการกระโดดขึ้นมาแล้วก็ dunk เลย skill นี้สามารถทำได้นะครับ เป็นการกระโดดมาแล้ว dunk อันนี้เราก็ rebound ให้เพื่อนนะครับ แต่เรา rebound เก็บไม่ได้นะ สองเท่าแล้ว ทีมเราก็มีเซนโดแล้วนะครับผม นี่นะครับ กด skill กดขอบอลรอนะครับ แล้วเขาจะส่ง แล้วจะเป็นการกระโดดแล้วก็ dunk เลย ที่เราไม่ต้องรีบเล่นนะครับ ค่อยๆเล่นนะครับ อันนี้เราส่งคืนก่อนนะ เพราะว่าเรามีตัวใหญ่ปิดอยู่ๆ อย่างเงี้ยเราเราขอบอลได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เพื่อนเราเล่นเองนะครับ เพื่อนเราบล็อกได้นะ อย่างนี้เราคอยมาปิดตัววงในนะครับ เพราะเราเล่นเป็น center เราเราเล่นในวงในอย่างเดียว ให้เรารีบวิ่งเข้าวงในนะครับ กดขอบอลรอเลยครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ นี่ครับ นี่เซนเตอร์ก็ทำแต้มได้นะครับ ง่ายมากเลย ให้เรารีบวิ่งเข้าวงในให้เร็วที่สุดครับ อันนี้เพื่อเราตัดบอลได้นะ อย่างนี้เรากดขอบอล นี่เพื่อเราชูตอ่า เพื่อเราชูตลงนะครับผม ระหว่างที่เล่นอย่าไปหัวร้อนกับมันนะครับ สนุกกับมันนะครับ แล้วเราจะชนะ จะมีโอกาสชนะมากขึ้นนะ อันนี้เราก็เรา rebound ให้เพื่อนนะ อย่างนี้เรากดขอบอลรอได้นะครับ แต่นี้เพื่อนเราชูต เพื่อนเราชูตแม่นมากเลยครับ ตอนนี้ การลง rank ก็อาจจะมีแพ้มีชนะบ้างนะครับ อย่าไปหัวร้อนกับมันนะ นี่เรากดขอบอลรอเลยครับ แบบนี้เราเล่นได้นะ เราก็เล่นเลย พยายามเน้นส่งให้เพื่อนนะครับ อันนี้ต้องส่งให้เซนโดเลี้ยงให้ก่อนนะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ตัววงในมันเยอะเราก็ต้องคอยเดี๋ยวค่อยๆเล่นส่งให้ตัววงนอกเล่นนะครับ อันนี้เซนโดเราชูด นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้วก็เขาจะพะวงเรื่องวงในนะครับ ว่าเราจะทำแต้ม เขาไม่ได้พะวงข้างนอกนะครับ ทีนี้เราก็ให้ตัวข้างนอกเล่นได้นะ ตอนนี้แต้มเราก็ห่างอยู่ตั้งเจ็ดแต้มนะครับผม อย่างนี้เรากดขอบอลรอได้นะครับ ให้เรารีบปิดไปวิ่งปิดวงในเร็วนะครับ อันนี้เรารีบวิ่งไป นี่นะครับ อันนี้เรามามาเล่นวงในสามตัวนะครับผม รีบส่งคืนให้เพื่อนนะ แล้วก็เรา rebound เก็บส่งให้เพื่อน แล้วก็คอยสกรีนให้เพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าสกรีนได้ เล่นประมาณนี้เลยครับ ถ้าโดนปิดวงนอกเราก็เล่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาพะวงเรื่องวงในเกินเราก็ส่งให้ข้างนอกนะครับ อันนี้เรา rebound ไม่ได้นะ แต่ตอนนี้ก็แต้มห่างกันสิบแต้มแล้วนะครับผม นี่เพื่อนเราชูนะ เพื่อนเราแม่นมากเลย ถ้าเกิดเพื่อนเราบอกมาตามความแล้ว ตอนอันนี้เราคอยสกรีนบอลให้เพื่อนนะครับ ถ้าเราเป็นคนเริ่มบอลตอนแรก อย่างนี้นะครับ เราส่งให้เพื่อนก่อนนะ แล้วเราก็สกรีนบอลให้เพื่อน แต่นี้เพื่อนเราชูตเลย ถ้าจะเอาให้ชัวร์นะครับ แนะนำให้วิ่งมาข้างหลัง แล้วก็ให้เซนเตอร์ หรือว่าตัวอะไรก็ตามสกรีนให้ครับ เมื่อกี้ผมโดนผลักนะ มันเป็น skill ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เรารีบส่งให้คนนอก อันนี้เราเราเราเก็บบอลนะ แต่ว่าเพื่อนเราชุดลง ถ้าเพื่อนเรามี ulti พยายามส่งให้เพื่อน พยายามให้เพื่อนเล่นสามแต้มบ่อยๆนะครับ เพราะว่าจะมีโอกาสเล่นมากกว่า อันนี้เขาชูตในที่โล่งนะครับ พยายามตอนที่เขาชูตอย่าให้เขาชูตในที่โล่ง อันนี้ก็สกรีนให้เพื่อนนะ อย่างนี้จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ให้เพื่อนวิ่งมาหลังเราแล้วก็ยืนสกรีนให้เพื่อนนะ การแข่งขันสุดมันนะครับ เห็นดูจากแต้มนี่ก็แต้มห่างเลยนะครับ อันนี้เพื่อนเราเก็บ rebound ได้นะ นี่เพื่อนเราชูตอันนี้เราก็รอ rebound ให้เพื่อนนะครับ แล้วส่งบอลออกข้างนอกให้เพื่อนก่อนนะ นี่เราโดนตัดบอลนะครับ เพราะว่าเวลาส่งบอลอย่าพยายามส่งตัดในนะครับ มันจะมีโอกาสโดนตัดสูง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่น solo rank นะ อย่างนี้เรารีบ ถ้าเป็นอย่างนี้ เรารีบวิ่งเข้าวงในเลยครับผม ให้เราชุดลงนะ อันนี้เขาเปิด ulti นะครับ จริงๆเราสามารถบล็อก ulti ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องนับจังหวะรับบล็อกให้ตรงนะ อันนี้เรากดขอบอลรอได้นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนส่งเราก็เล่นได้นะการลง rank มันจะมีแพ้มีชนะบ้างนะครับ อย่าไปหัวร้อนกับมันนะทุกคน พยายามทำกับมันนะครับ นี่เราก็มี ulti นะครับผม อันนี้เพื่อนเราชูตแล้วก็รอ rebound นะ อันนี้ผมกด ulti เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับเทคนิคการ solo rank นะครับ เราอย่าพยายามห่วงบอล พยายามส่งบอลให้เพื่อนนะครับ ดูจังหวะดีๆ ถ้าจังหวะไหนเราเล่นได้เราก็เล่นนะครับ เซนเตอร์เป็นตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนเล่นเราอาจจะเล่นให้ก็ได้นะครับ มันจะเพิ่มโอกาสการชนะสูงนะครับ แบบนี้เลย นี่เพื่อนเราบล็อกได้นะ นี่เราก็รอปิดวงในแล้วรอบล็อกนะครับ แต่ว่าอันนี้เรารอ rebound ประมาณนี้เลยครับ เซนหน้าที่เซนเตอร์ นี่อันนี้เพื่อนเราเล่นนะครับ ดูจากแต้มก็ห่างกันเยอะมากเลยนะครับผม พยายามเล่นสนุกนะครับ อย่าไปหัวร้อนกับมัน นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์กัน อันนี้ผมก็ขึ้นแล้วนะครับ เป็นตัวหลักสำคัญสามนะครับ ผมได้ราชา assist นะ เอามาดูสกอร์ครับผม ตอนนี้ผมก็ rebound ได้ไปสี่ครั้งนะครับ ผมอาจจะ rebound ได้ไม่ค่อยดีนะครับผม ตอนนี้เพื่อนเราชูตแม่นมากนะครับ กดไลค์ด้วย ก็จะมาสรุปนะครับ การเล่น solo rank นะครับ อย่าไปหัวร้อนกับมันนะ เวลาเล่น rank พยายามส่งบอลให้เพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนเราเล่นไม่ได้เราก็กดขอบอลแล้วเราก็เล่นเองนะครับ ตำแหน่งเซนเตอร์ ถ้าถ้าเล่นได้ก็ควรเล่นไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ขาดและสำคัญมากนะครับผม ผมแนะนำให้เล่นนะครับ ตัวที่ผมแนะนำให้เล่นก็จะมีถ้ามือใหม่นะครับ เล่นอาคางิได้นะครับ เป็นตัวที่ทำแต้ม เป็นตัวที่บล็อกและเล่นใต้แป้นดีมากเลยนะครับผม เป็นการตั้งรับได้ดีมากเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือจุนนะครับ ถ้าเกิดแรงสูงๆไปอาจจะมีเยอะนะครับ แต่ที่ผมไม่เล่นจุนเพราะว่าผมถนัดอาคางิมากกว่านะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการ solo rank ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ